องหรือสองแปดละมั้งแบบนี้นะอันนี้คือฝันนะเราแยกแยะไม่ออกหรอกว่าไหนแม่น
ครับ
แต่มันก็นานแล้วนะสองปีเพิ่งมาฝันนะ <laughs> ไปเป็นทหารอีกรอบพูดง่ายสองแปดแปดสอง ทิ้งไม่ได้ กันกันไว้นะกันแตกไว้นะครับ มีลอตเตอรี่ก็จับไว้ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งก็เป็น บุญนำพาไป ฝันว่าจอดรถหาไม่เจออันนี้ก็ทะเบียนรถเบื้องต้นก็สี่ศูนย์ก่อน นะครับฝันว่าใส่นาฬิกาสองแขนเลยปกตินาฬิกามันเกี่ยวกับเก้าศูนย์เนอะ เก้าศูนย์แล้วไปใส่อะไรสักตัวมือเราก็ห้าเก้าศูนย์ห้าหรือเปล่าแบบนี้เป็นไปได้ นะครับ ฝันเห็นพ่อแต่พ่อเสียไปนานมากแต่เห็น เห็นเท้าพ่อสวยงามมากเกี่ยวกับเลขห้าเลขศูนย์นั่นละแล้วตอนทีนี้พ่ออายุเท่าไหร่ตอนเสียเท่าไหร่อยู่ประมาณนั้นล่ะ
ยังไงก็ให้
ลุงคะมีคนบอกว่าจะเบิ้ลล่างคือหวยมันเป็นไปได้หมดเนอะเราไม่ว่ากันหรอกแต่ว่ามันแล้วแต่เซนส์คนนะก็บอกก็ลองดู แต่บางครั้งเขาก็ได้มาฝันดีอะไรแบบนี้นะ
ถ้าตามรูปเรามันก็สไตล์เบิ้ลอยู่แล้วเนาะ
รูปมันก็มีในในปกมันจะมีตัวซ่อนคือมีศูนย์ศูนย์กับห้าห้า
เออ
ศูนย์ศูนย์กับห้าห้าปกนะถ้าจะเป็นเบิ้ลน่ะ
อืม
เพราะแสงของเทียนมันจะเป็นวงกลมสองวง
ครับ
แล้วลายน้ำมันจะเป็นเลขห้าห้าอันนี้คือถอดตามปกเลย
ถ้าสไตล์เบิ้ล
เออมันมีอยู่ประมาณเนี้ย
แล้วหนึ่งหนึ่งลุ้นไม่พอลุ้นเหรอหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งมันก็มันจากเทียน
อ่า
ก็มันพอลุ้นอยู่แต่ว่ามันจะออกง่ายขนาดนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้
ก็ไม่แน่นะ
แต่มันเลขฝันนะ
อ่า
ฝันก็คือฝันสองหนึ่งหนึ่งแบบนี้
ครับ
แต่ตามกลุ่มนี้เป็นเลขโบราณสองหนึ่งหนึ่ง
อืม
สามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ
นี่เป็นเลขกลุ่มเลขโบราณเลยนะแล้วก็เลขที่มีปัญหากันนะ
อ่า
ถ้าย้อนหลังไปประมาณสัก
อืม
สิบกว่าปีนะ เลขตัวนี้คือเลขเลขปัญหา
ครับ
มีปัญหามากที่สุดคือสี่หนึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับ คือมีเหตุการณ์หลายอย่างอะนะครับ ผมก็เหลืออยู่ใบหนึ่งมั้งสองหนึ่งหนึ่งเก็บไว้อยู่
อืม เอาไว้ดูตัวเองบ้าง
เอาไว้ลุ้นตัวเองมั่ง ฝันว่าถือพวงกุญแจบ้านทั้งคืนก็น่าจะเกี่ยวกับเก้าเจ็ด
<laughs>
เจ็ดเก้า
อ่ะ
ตามนามเลย
สุดท้ายแล้ว อ่ะ เอฟซี
เก้าหนึ่งห้ามีโอกาส ไหมลุงมีมี ในบันไดในกรอบแปดหลักแสนมีโอกาสนะครับ ข้อเสียสองห้าห้าหนึ่งนั่นละนั่นละ หกเก้าออกแล้วก็ออกอีกได้เหมือนกัน ห้าหนึ่งนะโอเคจัดไปหนึ่งห้า
อ่า
คือมันมันมันวัดดวงกันแล้วชั่วโมงนี้
อ่าไล่ตั้งแต่เลขฝันเลยเนาะฝันเด้อแยกแยะ
เลขฝันก็
ฝันลุงนะให้ชอบฝันก็เอา
ไม่รู้ว่าฝันคือฝันเนาะฝันว่าเขียนอาจารย์แม่แล้วแอดถัดมา
ครับ
ถามว่าไปเกี่ยวพันกับแอดถัดแอดถัดเกิดสองห้าสองแปด มาเกี่ยวพันกับเกี่ยวฝันผมแล้ว นี่ฝันว่า ปกติผมเขียนเป็นเลขหนึ่งเก้า แต่ทีนี้ในฝันคนแก่มาบอกมันเป็นเลขหนึ่งสี่เขาแล้วคนแก่มาบอกว่าหนึ่งสี่เนี่ยออกล่างนะข้างบนจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งหรือสามหนึ่งแต่จำได้ว่าสองหนึ่งหนึ่งนี่แหละนะ
ครับ
อันนี้คือฝัน อันนี้อุบัติเหตุรถล้ม
อ่า
สี่สามสอง นี่มาดูอาจารย์แม่
จะเป็นทุกขลาภไหม
เออเป็นทุกขลาภก็ดีอะ
อาจารย์แม่ลุงก็จะได้อ่าเป็นอะไรเดี๋ยวให้ลุงอธิบายให้ฟังชุดเดียว
อาจารย์แม่อาจารย์แม่ก็หัวหางก็ไปเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ
อืม
จ่ายคนละเครื่องวะนี่ ฮะ อันนี้จ่ายคนละเครื่องวะนี่
นะ นะครับ นี่คืออาจารย์แม่เราแปลแล้วละ center เราอยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิม
ครับ
หนึ่งอะไรก็ว่าไปหรือจะรูดก็ได้แล้วแต่ เป้ามันมีแค่นั้น
เบ้าขึ้นหนึ่งหลักสิบ
หนึ่งหลักสิบ
หนึ่งหลักสิบสองตัวเนาะ
อืมเพราะเราไล่ไปมันอยู่อย่างนั้นเราคงไม่เปลี่ยนใจละ อันนี้คือเลขฝันแต่ที่ดังไว้ที่แล้วคือตัวนี้
ห้าหนึ่งเก้า
ก็อยู่โซนนี้ละเนี่ย
ครับ
หรือมันจะออกสองหนึ่งเก้าก็ได้แล้วแต่มันจะออกอะแต่อยู่ในโซนนี้มันก็เดิม
อ่า
ถ้าใครชอบหนึ่งห้าก็จัดไปสามหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าสองหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง แบบนี้ก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้
อื
เนาะ
ม
อ่ะมีชุด
อ๋อแปดสองได้ได้ลองดูเลขฝันเหมือนกันแปดสองไม่ได้ออกนานละ
แต่ตอนนี้ก็น่าจะปิดหมดแล้ว
แคนชัยภูมิรองเท้าแตะหายห้าห้าหาไม่เจอรองเท้าแตะ ไม่เบอร์รองเท้าก็ เบอร์เท่าไหร่ล่ะรองเท้าเบอร์เท่าไหร่แล้วก็ไม่งั้นก็รองเท้าแตะ หน้าคน จะเริ่มจากเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดไปมาประมาณนี้ถ้าออกเบอร์สิบเอ็ดก็เต็มเต็มละสิบเอ็ด สมมติเบื้องต้นน่ะรองเท้าห้าห้าก่อน หรือจะเป็นเกิบบ่ถ้าเป็นคนลาวก็เกิบ เก้าเก้า แต่สมมติผมแปลตามที่เคยแปลรองเท้ามาหายมันสมมติห้าห้า คนให้สร้อยทอง แต่ผมไม่เอาแสดงว่าเราได้เกี่ยวกับเลขศูนย์แล้วเราไม่เอาก็น่าจะเกี่ยวเบื้องต้นสตาร์ทศูนย์สองก่อนเนอะ สร้อยอ่ะศูนย์สองก่อนละนามสอศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ เอาแค่นั้นเลยอย่าไปเล่นเยอะเหอะมัน บางทีคนจะถูกอ่ะเล่นตัวเดียวก็ถูกไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะ
แล้วส่วนตัวลุงชอบแนวไหน ชอบฝันหรือชอบอาจารย์แม่
ผมลองดูเพราะมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ
อืม
ฝันก็ถือว่าโอเคนะช่วงนี้นะ รู้สึกว่าดวง มันจะเกี่ยวไม่เกี่ยวเราก็ไม่รู้แต่ว่า ด้วยเซนส์ด้วยแนวคิดแล้วว่าเออหน้าฝันน่าจะโอเคแล้วล่ะ โอเคประมาณหนึ่งแล้วล่ะฝันนะ ก็ดูตัวอย่างคืองวดที่แล้วหกหนึ่งห้า
อืม
เขาไปออกหกหนึ่งวันนี้ก็ฝันเนี่ยเป็นตัวเลขขนาดนี้มันถือว่าเป็นบุญแล้วล่ะ
เขาจะเปลี่ยนจาก
ฮะ
หกเป็นเก้าบ่
หกเป็นเก้า อืมเออเออมันเป็นไปได้หมดละหวยนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ สามหนึ่งหนึ่งได้ได้นะจ๊ะได้ได้ได้สามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเลขโบราณนี้ได้กลุ่มนี้ได้
ทำไมมันอ่ะนี่ มันหายบอก
ศูนย์เจ็ดไว้ใต้หมอนอ๋อผมเอาศูนย์เจ็ดไว้ใต้หมอนใครเนาะเมื่อกี้ฝันว่าได้สร้อยเอาน่าจะถูกแล้วมั้ยศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เล่นได้ กรณีศูนย์มานะเป็นไปได้เป็นไปได้
อืม
เลขรถผมด้วยนี่ หกเจ็ดศูนย์
มันหัวตรงไหนสองหมื่นกับบาทสามหมื่นแล้วเปล่า
งวดนี้เก้ากับหกจะหายไหมปกติหกหายนะ ตามสไตล์หกล้นนะหกหาย ถ้าเราจะพูดก็พูดไม่ได้เนาะมันต้องคุยเป็นส่วนตัวพอคุยได้อยู่เกี่ยวกับเลขตระกูลสามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเป็นเลขตระกูลเนี้ย เราก็ไม่อยากพูดหรอก
นะโอเค
ฝันว่าได้เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็เลขเก่ามาเก่าไปที่แล้วก็ศูนย์ศูนย์สี่สี่กับสามสอง เก่าใกล้ๆก็ไม่เกินห้างวดเนี่ยตามสไตล์เรา ฝันเงินหายหมดเลยดีไหมฝันเงินหายดีอาจจะมีโชคอะ เบื้องต้นเกี่ยวกับเลขศูนย์ล่ะนะวันนี้น่าจะประมาณนี้เราไม่อยากคุยเยอะหรอกเราก็บอกไปหมดแล้ว
นะ ทิ้งท้าย
อืม ก็เอาแบบว่า แล้วแต่เชื่อนะความเชื่อเพราะเราก็พิสูจน์คำนวณไปหลักการก็เราใส่ไปกันหมดเต็มพิกัดแล้วนอกนั้นก็ใช้เซนส์ส่วนบุคคล เขาเรียกว่าเซนส์และก็บารมีของตัวเราเองอะเผื่อดวงเทวดาเขาจะให้ เขาจะให้เขาก็ไม่ได้ให้เยอะพร่ำเพรื่อหรอกให้ตัวเดียวจบแบบนี้ แล้วคนจะถูกอะซื้อตัวเดียวก็ถูก ซื้อห้าบาทก็ถูก ลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถูกอยู่ประมาณนี้
นะอาจารย์แม่
นะ ขอเจ็ดเก้าเอาก็ลองดูมันเป็นไปได้อยู่ถือว่าอยู่ในกรอบอยู่ อาจจะไปอยู่นอกกรอบตัวอยู่ประมาณนี้นะ อ๋อเลขกองกฐินนะลองดูสามหนึ่งหนึ่ง ไม่ได้ออกนานแล้ว
ช่วงนี้ตัวเลขเยอะอยู่หรอกเพราะว่าทำบุญกฐินกันเยอะ
อืมถามว่าผมชอบเลขอะไรเหรอผมก็น่าจะชอบอยู่ประมาณสัก เลขผมฝันผมชอบอยู่ หนึ่งสี่เนี่ยผมไม่ชอบเท่าไหร่นะแต่มันฝัน
อืม
แต่ผมจะชอบหนึ่งห้าหนึ่งเก้าแล้วก็ เลขหนึ่งหนึ่งก็ไม่ชอบแต่ว่ามันฝัน สองหนึ่งหนึ่ง เลขที่ฝันผมไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ก็ต้องจัดไว้สัก กีบสองกีบไว้กันเล่นๆไปกันนะ น่าออกผมว่าน่าจะออกหนึ่งสี่นะ
อืม หนึ่งสี่ล่าง
หนึ่งสี่ล่างผมว่าน่าจะออก
ถ้าไม่หนึ่งสี่ก็สี่หนึ่งอ่ะอ่ะ
ไม่ละเอาหนึ่งสี่นี้ละ
อืมแต่ผมชอบ
ใครจะกลับก็กันไว้ตาม
แต่แอดชอบสี่หนึ่งนะ
เออแอดชัดเอองัดข้อกันเหมือนในฝันก็งัดข้อกันเหมือนนั้นนะ
ผมชอบสี่หนึ่ง
ผมชอบหนึ่งสี่แอดชัดชอบสี่หนึ่งเอาลองดู
อ่า อืมเผื่อแอดได้คนละกีบสองกีบเด้อ
เออใครชอบก็กลับ
อ่า
ให้ดูเลขล่างมันยังเป็นปัญหาเดี๋ยวจะให้ดูใช่ไหมอ้าว นี่ผมเตรียมไว้อยู่แต่ว่า โอ้จะไล่ยังไงทันว่าปีอะไรเนี่ยจำไม่ได้ มันฉุกเฉินกันไป ห้าแปด ก่อนห้าแปดเป็นอะไรสามอันนี้สามหนึ่งไม่โชว์ห้าแปดเจ็ดเจ็ด หกหนึ่งแล้วเนี่ย นี่สี่หนึ่งมาได้นี่ เนี่ยเลขล่างน่าจะอยู่แถบนี้แหละผมว่า หนึ่งสี่มาได้หรือสี่หนึ่งแอดถัดมาได้นั่น
อืมผมชอบสิ
อาจจะเป็นหนึ่งสี่ของผมก็ได้ หรือจะเป็นเจ็ดสี่อะไรแถบแถบนี้ละ ชัดหรือเปล่าเลขล่างน่าจะอยู่อยู่บริเวณนี้ถ้ามาศูนย์ก็น่าจะเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดได้เห็นไหม เขาไปเจ็ดศูนย์ได้นะเลขล่าง เนี่ยไหมตัวนี้ได้ คู่นี้ได้เพราะว่า ห้าแปดเข้าคู่เจ็ดเจ็ดเข้าคู่หกหนึ่งแยกปั๊บการปัดเข้าศูนย์น่าจะเป็นเจ็ดศูนย์ได้เลขรถผมเลยนะเนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้ว ให้ดูกรอบแปดหลักแสนดีกว่าแค่นั้นละสุดท้าย
คัดเอาในกรอบ
เอาในกรอบนี้นะ แนวทางใครจะหลุดจากไหนก็ช่างแต่ผมว่าหนึ่งมาหลักสิบ ใครจะพัวพันเอาแถวนี้ก็แล้วแต่หรือจะโยงมาถึงนี้ก็ได้นี่ นี่เห็นไหมทางสายเลขหนึ่งเขาจะออกมาสามตัว ผมน่าว่าผมมั่นใจว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ละหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองอะไรก็ว่าไปอยู่ตรงเนี้ย ที่ล่างก็น่าถ้าเอาดูแบบง่ายๆก็น่าจะอยู่หกหนึ่ง เออที่ใครว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์น่าจะได้อยู่หกหนึ่งหกหนึ่ง ถ้าไปเชื่อมหนึ่งเป็นหนึ่งสี่ได้ไหมน่าจะได้นะ มันก็อยู่โซนโซนนี้ล่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งก็ได้นี่
<laughs>
หนึ่งสี่ก็ได้เป็นตัวเดียวกันแต่ว่าสลับตำแหน่ง
คือพูดก็พูดเนาะผมชอบหนึ่งหลักหน่วยมาตั้งนานแล้วถ้ามีหนึ่งนะ
เออ
<laughs> แต่ก็ไม่แน่
ตัวเอง คุณสมาตาอะไรเนี่ย ฝันว่าตัวเอง จานแม่อีกรอบเนาะเอาแค่นี้เราอย่าไปคิดอะไรมาก พอเลขของของลุงจะมา มาออมทรัพย์การเกษตรไหมเอาแน่ไม่ได้มันทีมงานเดียวกันหมด
กันไว้ระหว่างหนึ่งกับเจ็ดไหม เผื่อเผื่อไหม
เออลองดูลองดูเราก็ไม่ประมาทตัวเลขหรอกใครจะกันกันแล้ว
อ่า
ก็หนึ่งสี่ไม่ออกก็เจ็ดสี่มันอั้นแบบนี้ก็เราเปลี่ยนเป็นเจ็ดสี่ก็ได้เนี่ย
ใช่เพราะว่าใครไม่ถ้าใครไม่ชอบมันก็
หรือว่ามันอั้นแบบนี้เราก็เอียงเอาอันนี้แต่ว่าผมว่าแต่ว่าผมว่ามันออกนะตัวนี้
ผมว่า เอียง อยากให้มันมาตรงๆใช่
แต่ผมว่ามาตรงๆนะ มาตรงๆ
แล้วกันไว้สี่หนึ่งด้วยนะ <laughs>
สี่หนึ่งตามแอดงัดข้อกันระหว่างหนึ่งสี่กับสี่หนึ่งแอดชัดกับผม
อ่าสี่หนึ่งสี่หนึ่ง ผมชอบสี่หนึ่ง
ผมชอบผมไม่ชอบแต่ว่าผมว่ามันจะออกหนึ่งสี่แต่แอดชัดชอบสี่หนึ่ง
อืม
แอดชัดตอนช่วงนี้ฮิตเลขหนึ่งอยู่ท้าย
ใช่
อืม
ทายมาถูกหลายงวดแล้ว
อ่า
อืม